พี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ อยากเอาคอมเมนต์หนึ่งนะครับมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง ซึ่งฟังแล้วนะครับ หรือว่าผมอ่านแล้วนี่บ่ค่อยลื่นหูปานใดครับ ผมบ่ฮู้ว่า เพิ่นคือคิดแบบนั้นนะครับ เพิ่นคอมเมนต์ในช่องช่องหนึ่งนะครับซึ่งผมไปอ่านแต่ว่าบ่แม่นช่องของผมดอก เพิ่นว่าจังซี่นะครับ อวยกันคัก บ่อายคนดูเลย คือบ่หาสาเหตุว่า เป็นหยัง ถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ขอถามว่า ถ้ามีวัยรุ่นปาระเบิดปิงปองใส่เวที สิแก้ไขแบบใด คุณหมอน คือหลับตาอวยแท้ นางไปสอบก็ไม่ผ่านหรอก เขียนแผนบ่เป็น สอบก็บ่ผ่าน สัมภาษณ์ก็บ่ผ่าน สมแล้วที่มาอยู่วงหมอลำ งานอื่นบ่เหมาะกับนางแล้ว นางเหมาะ กับงานแบบนี้ร้องเพลงก็บ่เก่ง แต่นางแสดงละครเก่งจ้า สมแล้ว ที่อยู่สาวน้อยวาสนานางเป็นครูบ่ได้ เป็นได้แค่คนดูแลนี่แหละ สิเป็นครูไปสอบอยู่ไสก็คงสิบ่ติดดอก เพราะประเมินบ่ผ่าน ประเมินผ่านเฉพาะหมอลำเท่านั้น คงเข้าใจนะ บ้า แม่ใหญ่อันนี้คือคักแท้ครับ ขออนุญาตใส่คำว่าแม่ใหญ่ซะเนาะครับ แม่นสิทัวร์ลงก็มาลงได้เลยครับบ่ได้ว่า แต่ว่าคำเว้าแบบนี้ บ่น่าสิออกมานะครับ หรือเป็นญาติคนเสื้อขาวก็บ่ฮู้นะครับ เป็นหยังเราคือเว้าแบบนี้ได้ แม่นหยังก็ตามนะครับลักษณะอาการที่เห็นนะครับ ไปเอะอะโวยวาย แล้วก็สิท้าตี กับผู้หญิง นี่มันสมควรบ่ครับ แม่นหมอนอิงนะครับ สิเว้าอีหยังก็ตาม แล้วก็เป็นผู้หญิง แล้วคนเสื้อขาวเป็นผู้ชาย มันแม่นคักแล้วบ่ครับสิไปท้าตีผู้หญิง เอาบ่ตัวโตๆจังซี่ ถ้าเจ้าคิดว่าถูกนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าคอมเมนต์นี้นะครับ สงสัย บ่อยู่ในประเทศไทยแน่นอนนะครับ เพราะว่าเพิ่นใส่ชื่อ บ่แม่นคนอยู่ในประเทศ คือคนไทยนะครับ น่าสิได้สามีอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ออกมาเว้าแบบนี้ ข้อยถามอีหลีแหน่เจ้าเห็นบ่คั่นเรื่องจริงมันเป็นแบบใด เจ้าไปสืบมาเบิ่งกันนะครับ คลิปมันก็มีให้เห็นอยู่ คนนะครับผมสิเว้าให้ฟังเด้อ ร้อยปากพันปาก กะสู้คลิปที่เห็นบ่ได้นะครับ บ่ซั้นศาลเขาสิมีบ่ครับเจ้าลองเอาคลิปมาให้เขาเจ้าเบิ่งดิครับ กับจะไปเว้าพยานบอกเล่ามา เจ้าเอามา100คนก็ตามครับ เพิ่นเห็นจังซั่นเพิ่นก็ต้องเชื่อจังซั่น เป็นหยังคลิปวิดีโอหรือว่าภาพกล้องวงจรปิด ถึงเป็นพยานหลักฐาน ที่มัดโตได้ เพราะจั่งซี้ล่ะครับ มันเอะอะโวยวายบ่ กลางบ่ แล้วก็เมาคักบ่ ถามว่าเมาคักบ่มันก็บ่ได้เมาคักดอกครับคนมันมีสติอยู่ แต่ว่า ห้องแสดงกิริยามารยาทแบบนั้นเองอาจสิกินก็จริงนะครับ แต่ว่าคนอื่นเขาก็กินคือกันแต่เขาก็บ่ได้เฮ็ด แบบนั้นเด้ล่ะครับ เขาเฮ็ดบ่คั่น มีแต่คนห้ามเอาคนเสื้อดำเราก็ยังไปห้าม เราก็กินคือกันล่ะครับผมว่านั่นน่ะ หลายๆคนนะครับที่กิน จับมือแล้ว ก็ไปคือกันแต่ว่า เขาก็ไปม่วนไปซื่นก็ไปเต้นหน้าฮ้าน มันก็บ่เป็นหยัง มันต้องมีอย่างอื่นนำล่ะครับพี่น้อง ถ้าบ่ซั้นมันสิเป็น ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาได้บ่ครับ หลังจากคอมเมนต์นี้นะครับที่ได้ ลงไป บ่ต้องห่วงครับ คนขน รถทัวร์ไปถึงหน้าบ้านนะครับ เพราะหยังครับ แฟนคลับของสาวน้อยบ้านแพง บ่น้อยแน่นอนครับ2 ล้านกว่าคนนะครับ มันบ่น้อยแน่นอนครับสำหรับ วงหมอลำ พี่น้องสังเกตเบิ่งง่ายๆนะครับก่อนหน้านั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ ก็คนติดตามล้านกว่าคนนะครับ แล้วตอนนี้แฟนคลับที่เกิดขึ้นใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งก็หลายนะครับกี่แสนครับ ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วใช้เวลา2 เดือนเนี่ยเอา คนติดตามถึง2 ล้านกว่านะครับ จังบางคนก็ว่า พอเฮาเว้าไปสาวน้อยมหัศจรรย์ คอมเมนต์ก็มาว่า เหาะได้บ่ นี่แหละครับคนเฮา มันอยู่ซื่อๆบ่เป็น เหาะบ่ได้ ขี่เครื่องบินมันก็เหาะได้คือเก่าล่ะครับ เพราะฉะนั้นคำพูดจังซี่นะครับบ่ต้องมาคอมเมนต์บ่ต้องมาเก่งในโลกโซเชียลแบบนี้นะครับทางที่ดีนะครับอยู่ซื่อๆซะถ้าบ่พิมพ์มันก็บ่เจ็บบ่ปวดดอกก็อ่านข้อความไปโลดครับหรือว่านั่งฟัง ถ้าบ่ฟัง ก็ไปเปิดอย่างอื่นเบิ่ง อย่ามาพิมพ์แบบนี้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับที่อยู่หั่นก็มีแต่คนมาให้กำลังใจ แต่บางอย่างเป็นคำพูดที่บ่เหมาะสมก็อย่าเอามาเว้าต่อครับ สำหรับเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้น อยู่เวทีหมอลำ สำหรับการกระชากหรือการขอจับมือศิลปิน บ่ว่าสิเป็นศิลปินคนใดนะครับ ก็บ่มีผู้ใดอยากให้มาจับแล้วกระชากตัวเองนะครับ หรือว่าคิดในทางกลับกันนะครับ เจ้าเป็นศิลปิน เจ้าลองขึ้นไปเบิ่ง มีผู้ใดอยากจับแขนเราเจ้าดึงเจ้าลงเวที เจ้าสิรู้สึกแบบใดครับ หรือว่าดีใจหลายบ่ โอ้ยดีใจครับมีผู้จับมือกระชากข่อยตกเวที โอ้ยข่อยม่วนซื่น อันนั้นเจ้าต้องมีจิตที่บ่ปกติแล้วนะครับ ถ้าคิดแบบนั้น ต่อไปนะครับ การที่ไปเบิ่งหมอลำทุกมื้อนี่ หรือว่าไปเบิ่งการแสดงอิหยังก็ตามนะครับ ต้องพกมารยาทไปนำนะครับ บ่แม่นว่าสิพกแต่เหล้า แล้วไปเมาอยู่หน้าฮ้านหน้าเวที นี่แหละครับ มันถึงมีผู้ติดตามหรือผู้ดูแลศิลปิน มันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้องไปเบิ่งศิลปินนะครับ บ่ว่าสิเป็นดารา เป็นหยังเขาจึงมีบอดี้การ์ดไปนำ เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันเกิดขึ้นได้ตลอดนะครับ สำหรับการแสดงบนเวที แล้วคนนี่บางทีมันก็เมา บ่ว่าสิเป็นดึกขวดดึกแก้วขึ้นไป อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่สมควรเฮ็ดนะครับ ถึงสิโทษทางกฎหมาย มันก็บ่ได้รุนแรงหยังดอกครับ แต่ว่ามารยาททางสังคม มันบ่มีนะครับ อยากขอฝากขอเตือนนะครับ พวกที่ชอบเฮ็ดแบบนี้ หรือไปกินแล้วก็ทะเลาะวิวาทในงานหมอลำหรืองานต่างๆนะครับ ให้เลิกซะ ถ้าอยากสิตีกัน ไปเวทีมวยนะครับ บ่ต้องเก่งแต่อยู่ในจั่งซั้น หรือว่าพอหมู่หลายจั่งซี้ก็ใจฮึบๆขึ้น แต่พอจัดขึ้นเวทีนะครับ หงอยนะครับ เขาบ่ได้ว่าหยังเลยครับ เขาเอิ้นว่าหมากัดกัน ให้คนเบิ่ง เพราะฉะนั้นเลิกกิริยามารยาทแบบนี้ด้วยครับ